บางทีเราปรับแค่ตัวของเราเองอาจจะไม่แบบไม่ใช่ที่สุดอะผมว่า ผมอยากฝากแบบปรับเนี่ยผมเห็นข้างๆอะผมชอบมากๆเลยแต่ว่าพี่ยืนบังอะตอนนี้
อ้าวคุณ
<laughs> โทษที ไม่แต่คือหมายถึงว่าอย่างถ้าเกิดว่าของผมเองอะผมก็ใช้วิธีของผมอย่างแบบเล่นดนตรีเล่นร้องเพลงหรือว่าบางทีถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ร้องเพลงเงี้ยผมก็อาจจะออกไปกินข้าวทำกับข้าวอร่อยอร่อยโทรหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันจะมีเนี่ยครับผมข้างๆมันจะมี คำว่า brave อะครับ BRAVE เป็นวิธีการที่เราจะสามารถดูแลใจของ ทั้งเราเองแล้วก็คนข้างๆได้ด้วย อันนี้ผมชอบมากๆ พี่อ่านให้ผมฟังหน่อยได้ไหมอะ
นี่
เรียงเลยครับผมว่า B I เป็นสัญญาเป็นแบบ แทนเส้นก็คืออยู่ตรงนั้นใช่ไหมอยู่เพื่อเขา เราสังเกตไงเราจับสังเกตว่าแบบเอ้ยเขาเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็เชื่อนะ เชื่อในความรู้สึกของเราอย่างเวลาเราสนิทกับคนมากๆ เราต้องเชื่อว่าเขาเปลี่ยนไป เสร็จแล้วก็ไปหาตัว R ใช่ไหม right setting right setting ก็คือสถานที่ที่ดี สถานที่ที่สงบทำให้เขารู้สึกสบายใจทำให้เขารู้สึกปลอดภัย A ก็คือ
ฉัน ask question
ask questions กล้าที่จะถาม เวลาเราถามเราก็ถามในเชิงที่วิธีที่ผมใช้นะ ถามในเชิงที่แบบให้กำลังใจเขา หรือว่าโชว์ให้เห็นว่าเราอะแคร์เขาจริง ๆ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเค้นคำตอบเขานะ คือเราไม่ต้องไปฝืนให้เขาตอบคำถามเรา ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมจะตอบไม่เป็นไรเขาไม่ผิด เราพร้อมที่จะเป็นผู้ฟังให้เขาได้ ถูกไหมตัว V
Validate feelings.
validate feelings อาจจะเข้าใจยากนิดนึง แต่ก็คือการพยายามที่จะเข้าใจเขา การที่แบบเฮ้ยลองไปเป็นเขาดูซิลองเข้าใจเขาจริงๆว่าเขารู้สึกยังไง เขาอยากจะพูดอะไรบางทีเขาไม่พูดเนี้ยเราลองพยายามว่าเขาอยากจะพูดอะไร แล้วก็ไปถึงตัวสุดท้ายก็คือ encourage
Validate ขอแทรก validate ว่าไมกี้รู้สึกว่าเราสามารถเข้าใจหรือว่ายอมรับคนคนหนึ่งได้โดยที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาแบบที่เขาเป็นเขาว่าสามารถไหม
เราสามารถพยายามได้ อย่างของผมอันเนี้ยผมก็ใช้วิธีนี้ในการเล่น acting เหมือนกัน การที่ผมต้องไปสวมบทบาทเป็นคนคนหนึ่งเป็น character หนึ่งอะเราต้องเข้าใจเขาจริงๆ ทุกคนผ่านความทุกข์ผ่านความสุขทุกคนผ่านโลกมาไม่เหมือนกัน ผมใช้วิธีนี้เลยครับผมเป็นการที่แบบเชื่อมจิตกันอะให้เราเข้าใจเขาจริง ๆ เราอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาจริงๆเต็มร้อยก็ได้อย่างฉัตรเกล้าอย่างเงี้ยตัวละครที่ผมเล่นเรื่องแรก ผมเชื่อเลย ผมไม่ได้เป็นฉัตรเกล้า100%หรอก เราไม่มีทางเข้าใจใครสักคนหนึ่งได้100%เต็มที่ เพราะว่าเรามีวิธีการคิดกลไกสมองมันแบบมันทำงานซับซ้อนมากๆครับทุกคน แต่ว่าเราสามารถพยายามได้ แล้วเราสามารถโชว์ความเป็นห่วงเป็นใยให้กันและกันได้
ก็คือเราแค่ให้เกียรติเขาให้เขาได้เป็นเขาแล้วเราก็แค่ไม่แบบทำอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
สุดท้าย E
ตัว E ครับ
encourage action
encourage action ก็คือการแนะนำนั่นแหละ สิ่งที่แบบ powerful มากๆคำแนะนำอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ หาความชอบที่ตรงกัน เรามาร้องเพลงด้วยกันไหมเรามาเล่นดนตรีด้วยกันไหมหรือว่าง่ายๆเราออกไปกินข้าวอร่อยๆโทรหากันคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้สัพเพเหระหรือถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือจริง ๆ ก็แนะนำให้เขาไปหาผู้เชี่ยวชาญได้ อย่างวันนี้ก็ดีมากๆที่เขามีแอปสติ ทุกคนรู้จักแอปสติไหมครับ สติครับเขาจะเป็นอาสาใช่ไหมที่มาคอยให้คำปรึกษา ก็แบบเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำให้กับเพื่อนมนุษย์ร่วมกันได้ ก็ถือว่าเป็นงานกลุ่ม ที่เราสามารถทำให้แบบสังคมนี้ดีขึ้นนะอยากจะฝากตรงนี้ไว้และกันสุดท้ายสำหรับผมครับ
ขอบคุณมากเลย keyword ก็คือเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียวเนอะทุกคนพร้อมช่วยเหลือกันละกันเนาะโอเค ขอเสียงตบมือให้กับทุกคนใน panel นี้ด้วยนะคะ โอเค ก็หมดเวลาของ session เราพอดีเลยเฟืองก็เป็นตัวแทนของ panel นี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย